สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอาอินเองก็จะมารีวิวกิจใหม่ล่าสุดของ Immortal World นะคะอากิจนี้เนาะเปิดว้ายนี่มันคูณสองแล้ว โอเค เดี๋ยวเราค่อยไป quest กันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่ามอปลอบใจเรามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไอเทมที่อาอินอยากแนะนำนะคะ ประจำกิจนี้นะก็คือ นี่ตำรา ตำราขยายปีกนะคะ ตำราขยายของเวทเนาะ แล้วก็ตำราขยายอาวุธเทพนะคะ ตำราขยาย skill นักษัตรเนาะ ก็เป็นพวกนี้แหละกระจอกกระแจกนะ ก็ตกอยู่ประมาณเล่มละสี่ร้อยทองนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ติดตามกันได้นะสำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวอันนี้จะทำให้ดูคลิปหน้านะ แต่ว่าเราจะเปิดมาให้ดูตัวนี้กันก่อนนะคะ ไอเทมแจกของฟรีนะ ไอเทมน่าสนใจนะคะ ตัวนี้นะ เนี่ยน้ำยาเพิ่มบอสนะคะ แล้วก็ ออนไลน์ค่าล่าสมบัตินะคะ อันนี้ออนไลน์ไปเสร็จปุ๊บพอครบเวลานะคะ จะให้ล่าสมบัติครั้งละหนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะ ก็ถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้คันช่องไปนะคะ แต่อินเองก็ยังไม่มีดวงเนาะ ได้แค่อะไรก็ไม่รู้กระจอกกระแจกแถวเนี้ย แล้วก็นะคะเติมสะสมนะ เติมสะสม อันนี้ไอเทมน่าสนใจอีกก็จะมีเป็นตัวนี้ หินเซียนหลอมจิตบอกเลยว่า drop ยากมาก แต่ถ้าเติมครบ สามพันสองร้อย ทองนะก็จะได้ แต่กิจนี้ไม่ต้องรีบเติมนะคะ เพราะว่ามันเป็นกิจสามวัน ค่อยๆเติมไปก็ได้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่รีมานับต่อนะคะ เติมไปวันละพันหนึ่งก็ได้นะคะ สำหรับกิจนี้ไม่รีบไม่รีบ อ่า แล้วก็กิจตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็คือล่าบอสแลกแต้ม เอ้ย แลกคะแนนล่าบอส ตัวนี้นะคะสูงสุดจะอยู่ที่ เก้าร้อย คะแนนนะคะ คะแนนล่าบอสแต่ละที่มันจะไม่เท่ากันนะเพื่อนๆ มันก็จะมีบอสโลกนะ ยี่สิบ คะแนน บอส บ้านแผ่นดินรกร้างตัวละ สิบห้า นะคะ ซากโบราณตัวละ สิบห้า เนาะ ก็บอสเดี่ยวนะคะ ตัวละ ห้าสิบ คะแนน หูเยอะมาก <laughs> แล้วก็เกาะร้างนะคะ อ่า ตัวละ ยี่สิบ นะ อ่า เสร็จทีนี้อาอินเองก็ปั่นเสร็จครบสามตัวไปแล้วนะคะ เก้าร้อย แต้มทุกตัวเลย เพราะว่าพรุ่งนี้อาอินติดงานอีเวนต์เนาะ เราลาบอสไม่ได้ เดี๋ยวกดรับกันเลยนะ อ่า เสร็จทีนี้มาที่ถึง กิจนะคะ ใช้ช่อดอกไม้แลกของนะคะ นี่ไอเทมน่าสนใจนะคะ ก็จะเป็นไอเทมชุดแฟชั่นนะ สามารถแลกได้ทั้งหมดหกตัวเลยอ่ะ อ่า ตัวละ สามสิบห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็ไอเทมอาวุธนะคะ แลกได้ทั้งหมดหกชิ้นนะ อ่า ชิ้นละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ช่อนะคะ ตัวนี้นะ ที่อาอินเคยนำเสนอไปแล้วนะ อ่า หินล้างหลอมนะคะ ล้างหลอมสีแดงนะคะ ก็เป็นไอเทมสนใจ น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งเนาะ นอกนั้นก็เหมือนกับกิจทั่วไปนะคะ ก็ ส่วนไอเทมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแลกมาแล้วนะ เราสามารถมาผสมได้ตรงนี้นะคะ มาที่สังเคราะห์นะคะ แฟชั่นนะคะ เลือกเสื้อผ้า เนี่ย ก็จะมีชุดให้เราเลือกได้เยอะแยะเลย บาลานาเลยแหละ
ก็จะก็ต้องเป็น Grab นะครับ ก็เรียก Grab Express นะครับผม
มี ชุดอะไรอะสวยๆ ให้เราดูบ้างไหม
ก็ครับ
พอที่จะเป็นตัวอย่าง
ชื่อเชิดชัยพานนะครับตอนนี้ก็ขับ Grab
โอ้ ยมทูตสีขาวก็สวยเนาะ
ไปก่อน
ใบเมเปิลสีทอง โอ้ย ชุดนี้สวย
แต่ทุกวันนี้เรา
ว่าแล้วเราแลกแลกชุดนี้มาใส่ดีกว่าเนาะ
ก็ได้
มี เอ่อ ใบเมเปิลสีทอง ว่าแล้วก็แลกกันดีกว่า
เวลาให้เราเยอะที่ว่าเราระวังที่ว่าเราจะ
สวยอะ คนแรกมาหนึ่งชิ้น คือพลังไม่รู้อะเอาสวยไว้ก่อน อยู่ไหนแล้วล่ะใบเมเปิล ใบเมเปิลสีทอง เอ้า เรากดแลกมาแล้วเหรอ เรากดแลกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เราก็ไม่รู้อะ เราจำไม่ได้ ฟูปูสวยมากเลย สีอารามงามตา เดี๋ยวเราไปดูอาวุธของแม่นางกันก่อนนะคะ อ๋อ ไอ้ลืมไป ทำกิจกรรมมันได้รับนี่หว่า จริงๆเราไม่ต้องแลกก็ได้ แต่ไม่เป็นไรแลกมาแล้วเราก็ทำอย่างอื่น ก็น่ารักดีออก เฮ้ย นี่ไง สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้กันนะ อุ้ย อย่างงามอ่ะ อืม เลิศหรูอลังการร้านเป็ด ก็ ไอเทมหลักของฟังก์ชันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในฟังก์ชัน บ้านฟ้านะคะ ก็จะเป็นพวกนี้นะ ม่านฟ้าเรา เราเราเราเปิดฟังก์ชันกันตอนไหนเปิดฟังก์ชันกันตอนเลเวลสามร้อยนะคะ ตอนที่ยังไม่จุติแล้วตอนนั้นเพิ่งคาดสองคาดสามเองมั้ง ก็เดี๋ยวอาอินจะเปิดเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ว่าเปิดแล้วมันจะเป็นในรูปแบบลักษณะไหน แต่ว่าคลิปนี้ก็แค่เปิดให้ดูเรื่องของพลังเฉยๆนะคะ ส่วนเรื่องรายละเอียดการตกแต่งบ้านขอไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะคะ วันนี้อาอินมีเวลาค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ อันแรกเลยนะก็จะเป็นโต๊ะจันทราเหน็บหนาวนะคะ เก้าอี้คาบจันทรา อ่า เตียงดารานะคะ โอ้โห เยอะมากเลยอะ ไป ไปกดใช้กัน อินจะให้ดูพลังคร่าวๆนะคะ นี่ก็คืออินรับของหมดทุกชิ้นแล้วนะ ตอนนี้พลังเท่าไหร่อ่ะ สี่พันสองร้อย เอ่อ สองล้าน ก็แค่จะเปิดให้ดูพลังคร่าวๆนะ แต่ว่ายังไม่ได้ตกแต่งบ้านอะไรให้ดูนะคะ เราก็สามารถมาที่ตรงนี้นะ ฟังก์ชันเฟอร์นิเจอร์นะคะ อ่า โดยปกติแล้วก็คือเราจะหลอมกันหน้านี้เนาะ ให้เรากดมาที่ฟังก์ชันฟ้านะคะ แล้วก็เปิดใช้เฟอร์นิเจอร์นะ ตัวนี้ สองแสน กระจกเงาจันทรา สองแสนสองนะคะ ดาวปีลั่ว สองแสนเหมือนกัน รูปจันทราเวียงวน ก็สองแสน อันนี้ม่านนะคะ อันนี้ก็ไหลไม่รู้หกแสน อันนี้เตียงดารา สามแสนห้า โต๊ะจันทราเหน็บหนาว สองแสนสอง ตู้จันเซี่ยว ก็สองแสนหกนะคะ แล้วก็พรมแสงเอ้ยนี่สวยสวยสวย แล้วก็บุปผาแดนเชียน เมฆประกายดาว อ๋อ หมอนนกยูงปีกเขียว อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เชิงเทียนหมื่นลี้ อันนี้ก็สวย อ่า ฉากกั้นทุ่งดวงดาว อันนี้ก็สวยนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดกันมาครบแล้วนะคะ เพื่อนๆสำหรับ อ่า ไอเทมที่เราเพิ่งรับมาจากคลิปบอสตัวนี้นะคะ คะแนนบอสเก้าร้อยแต้มเนี่ย อินรับมาหมดแล้ว เดี๋ยวเอาไว้อินเติมตังเสร็จเดี๋ยวอินเข้ามาเปิดพรุ่งนี้ให้ดูนะคะ ว่ามันจะสวยยังไง อ่า ก็เปิดครบแล้วนะ พลังก็ได้ขึ้นมานิดนึงเนาะ กี่ล้านนะ สอง สาม สี่ ห้า หก ขึ้นมาสี่ล้านนะคะ อ่า สำหรับคนที่ สำหรับคนที่ทำคะแนน คะแนนบอสได้ครบเก้าร้อยแต้มเนาะ ก็จะได้พลังมาประมาณสี่ล้านกว่าๆนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้านะ อาอินจะมาจัดตกแต่งบ้านฟ้าให้ดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ